สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะอิ๋วขอมารีวิวนะคะ ในส่วนของสบู่ครีมขาวก้อนนี้นะคะ เป็นสบู่ครีมขาวที่ มีกลิ่นหอมมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กลิ่นแบบหอมแบบละมุน หอมแบบอ่อนๆนะคะ เอาไปใส่ในห้องน้ำนะคะ แล้วคือกลิ่นในห้องน้ำเนี่ยกลายเป็นกลิ่นสบู่นี้ไปเลยนะคะ แล้วสบู่ก้อนนี้แหละเป็นสบู่ก้อนเดียวนะคะ ที่ทำให้ผิวของอิ๋วขาวกระจ่างใสขึ้นมาภายใน สิบสี่ วันนะคะ อิ๋วใช้รีวิวเป็นแขนด้านซ้ายนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะให้เห็นถึงความแตกต่างกันนะคะ ว่าด้านซ้ายกับด้านขวา มันจะมีความแตกต่างกันพอสมควรเลยนะคะ ซึ่งแขนสองข้างของอิ๋วนะคะ ด้านซ้ายคือด้านที่ใช้สบู่ครีมขาวก้อนนี้เลยค่ะทุกคน มันจะมีความที่ด้านซ้ายจะขาวกระจ่างใสกว่าด้านขวานะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะอิ๋วจะให้มาดูรีวิวกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ ว่าอิ๋วใช้จริงๆนะคะ แล้วมันจะมีความแตกต่างกันจริงๆนะคะ ให้ดูกันเลยจ้า แล้วก็สบู่ครีมขาวนะคะ ก้อนนี้นะคะ ฟองเยอะมากค่ะทุกคน ฟองเยอะนะคะ แล้วก็ในถุงนะคะ ในกล่องของเรานะคะ มันจะมีเป็นใยขัดตัวมาให้เราด้วยนะคะ ทุกคนขาฟอกไปเลยจ้า ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ในการใช้นะคะ ฟอกฟอกฟอกไปเลยค่ะ ตัวนี้มันจะทำให้ผิวของเรานี่แหละ ขาวขึ้นมานะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ กลายเป็นตัวลูกรักของอิ๋วเลยนะคะ ฟอกไปเลยจ้า ฟองเยอะมากค่ะทุกคน นะคะ เห็นไหมคะ คือแบบ มันเลิศมาก มันเลิศมากทุกคน เดี๋ยวอิ๋วขอวางสบู่นิดนึงนะคะ จะได้เห็นถึงความแตกต่างนะคะ ขอเช็ดนิดนึง เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวมาเทียบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ถึงความแตกต่างด้านที่ใช้สบู่ครีมขาวนะคะ กับด้านที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ มันจะมีความแตกต่างกันเยอะมากค่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะ สบู่ครีมขาวก้อนนี้แหละกลายเป็นลูกรักของอิ๋วไปเลยค่ะ